ronaldinho จิตวิญญาณแห่งความสนุก เกมรอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลโลก 2002 บราซิล พบกับอังกฤษที่เมืองชิซุโอกะ ประเทศญี่ปุ่น ในนาทีที่ 50 ของเกม บราซิลได้ลูกฟรีคิกไกลเกือบ 40 หลาทางขวา ผู้บรรยายและกองหลังอังกฤษคิดว่า ronaldinho จะเปิดเข้ากลางให้เพื่อนอย่างริวัลโดหรือโรนัลโด แต่ไม่ เหยินน้อยเหลือบตามองเห็นเดวิดซีแมน จากนั้นเขาปั่นบอลด้วยเท้าขวา บอลพุ่งโค้งข้ามหัวซีแมนอย่างแม่นยำ ก่อนเสียบใต้คานเข้าไปอย่างเหลือเชื่อ ซีแมนได้แต่กระโดดถอยหลังสุดตัว แต่สายไปแล้ว บราซิลขึ้นนำ2-1 และสุดท้ายชนะอังกฤษด้วยสกอร์นั้น หลังจากบอลเข้าประตู ronaldinho หัวเราะอย่างสดใส ทั้งที่รู้ว่ามันคือหนึ่งในลูกยิงที่คนจะพูดถึงไปอีกนาน ไม่ใช่เพราะแรงหรือระยะ แต่เพราะไอเดียและจิตวิญญาณแห่งความสนุกของเขา แม้ท้ายเกมเขาจะโดนใบแดงไล่ออก แต่บราซิลก็ยังชนะ และไปจนถึงแชมป์โลกในปีนั้น โมเมนต์นี้กลายเป็นตำนาน ชายผู้เล่นฟุตบอลด้วยรอยยิ้ม ยิงหนึ่งในลูกที่โลกไม่ลืม ronaldinho ยิ้มใส่โลก และโลกก็ยิ้มกลับให้เขา